สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Mitsubishi E car ตัวนี้เป็นเครื่อง 4G15 หัวฉีด น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหลขับสนุก ห้องเครื่องสวยไม่มีเยิ้ม คันนี้ใช้น้ำมันล้วนครับ ทางไกลสบายใส่คอยเจมาแล้ว โดยรวมพร้อมใช้ครับ เกียร์ธรรมดาเปลี่ยนครบไม่มีหลุด ช่วงล่างนิ่ม เลี้ยวไม่มีดัง โช้คนิ่ม แอร์เย็น เครื่องเสียงดอก10 สีสันโดยรวมแล้ว 95% กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ครบระบบไฟติดครบ ล้อแม็กขอบ 16 ชุดแต่ง อีโว 3 เต็ม ภายในสวยๆ ของแต่งก็จะมีพวงมาลัยเบาะ1คู่ ท่อ ดิฟฟี่ 6 ตัววัดรอบ 1 ตัวนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีขาด 64 ขาดเดือนครับ รถอยู่ลพบุรีป่าสัก สามารถติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปนี้แล้วครับ